แล้วก็สวัสดีครับน้องๆทุกคนก็ก่อนจะเข้าในงานนะครับก็จะต้องได้มีการใส่แมสก่อนนะครับก่อนที่จะเข้างาน นะก็มีการตรวจมาตรการตรวจเข้มพอสมควรนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคนขอเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับอ่าสำหรับงานทุ่งศรีเมืองที่อุดรธานีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปีนี้จะมีอะไรที่น่าสนุกหรือเปล่านะครับแล้วก็มีร้านต่างๆเยอะหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าข้างในจะมีร้านปลาโป่งปลาโฟมเยอะหรือเปล่านะของกินอะไรมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกัน
สามดอกห้าสิบบาทถ้าปาตรงๆนะครับยังไงก็ไม่ได้นะ
ไป เดี๋ยวเราลุยกัน
มาเลยครับคุณพี่เชิญนะ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่จะลองเล่นแบบสัก
มันจะชนแรงมากแล้วมันจะเด้งกลับครับเพราะดอกดอก
เอาสัก เล่นสักอ่า
สุดยอดที่ปามาตกนี้ครับผมว่าไม่ปาไหนสักที
ร้อยหนึ่งเดี๋ยวเรา ช่วยกันโยน ช่วยกันโยน เนาะ
โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้ซ้อมมาเลย ไม่ได้ซ้อมมาเลย โยนตามพี่
ปาก็ได้ตวัดก็ได้
โยนตามพี่แหละจับจับแล้วบิดจับแล้วบิด
จะถึงไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอก
ปึ๊บครับลงไป
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะ
หาย
ไปปาโฟมกันนะครับว่าจะได้ของรางวัลกลับบ้านหรือเปล่านะนะ
เด็กไม่วัดอย่างนี้สำเร็จครับได้หนึ่งตัวนะ
เดี๋ยวไปลุยกันเลย ต้องบอกว่า
ดูครับเขาใช้เล่น
ร้านเยอะมากไม่รู้ว่าจะเล่นร้านไหนนะ
แน่นอนครับ
เดี๋ยวเราจะลองเล่นร้านนี้ก่อน
ผู้ชายยอดครับ
ไป
นี่เป็นลูกค้าของแกที่ยอดร่วมกันเลยนี่นะลองเล่นได้เลยนะครับ
ปิดแมส
เชิญครับทุกคนทุกท่านนะพวกผมนะ ยินดีต้อนรับกันเลยนะครับคุณพี่น้องเชิญเลยสามดอกห้าสิบบาทนะครับนะสามดอกห้าสิบบาทไม่มี
เดี๋ยวช่วยกันโยนเดี๋ยวช่วยกันโยน
ดอกละหนึ่งตัวบางไปเชิญ ครับคุณพี่ผู้ชายด้านนั้นอ่านะครับไม่ได้นะครับพี่ผลักไม่ได้ครับ
ตอนนี้ตากล้องก็อยู่ด้านหลังนะครับ
ไม่ปักโฟมนะกติกา กติกาเราใช้ลูกดอกมันไม่ปักโฟม คุณพี่อย่าปาตรงๆนะคุณพี่เอียงนิดเดียวพอครับนี่ครับเหมือนลูกน้องผมทำให้ดูเออนะ แล้วจะสอนให้เข้าใจไหม
ไม่ได้ซ้อมมาใช่ไหม
พี่จะถนัดซ้ายบางถนัดขวาเดี๋ยว
ไม่ได้ซ้อมมาใช่ไหม
นะเดี๋ยวผมเก็บลูกดอกนะครับที่ลูกดอกที่ปลาลูก
อ๋อ โหเสียดายว่าจะเอามาให้อยู่เดี๋ยว
นะ เชิญเลยครับเชิญแล้วเอาไป
เสียดายไม่ได้ไม่ได้บอกถ้าจะบอกเดี๋ยวจะเอามาให้
สามดอกห้าสิบบาท
มีเยอะเลย
ตุ๊กตาตัวใหญ่นะครับที่ผมแขวนโชว์ไว้นี่เป็นของรางวัลสมนาคุณให้เลยถ้าใครเล่นและทำได้นะกติกามีไม่มากครับนะปาแล้วให้ลูกดอกไม่
ทดสอบทดสอบ
ไปร้อยกว่าบาทแล้วพี่
ทำลูกโป่ง นะครับ
ครับ
หมดไปร้อยกว่าบาทแล้ว
นี่ครับยี่สิบรอบบางทีมันอาจจะยังไม่เข้า
ได้กี่ตัวแล้ว
ไม่ได้ตัวปลาไป
มือพี่ไม่ใช่ผมหลอกขายของ
อันที่ได้ไปปลาตัวเลขครับอันนี้ได้ปลาตัวเลข
นะครับนะ บางทีมันอาจจะยังไม่รู้ศูนย์พี่รู้วิธีการปาเขาต้องการปาง่ายนิดเดียว
อันนี้ระยะ ระยะไกลอยู่นะ ถือว่าถือว่านะ
ไกลอยู่ครับ
ขออีกรอบคุณพี่น้องดู
ประมาณสองประมาณ
มีร้านนึงใกล้กับเพื่อนอยู่ด้านนอน
ดู ถ้าอย่างนี้ไม่ได้ นะถ้าติดไม่ได้ถ้าชนแล้วเด้งกลับเราวิ่งไม่ได้เลย
ด้านนู้นใช่ไหม อันนี้อันนี้ประมาณสามเมตรเกือบสามเมตรเลย
พอแล้ว
เมตรกว่า
เฮ้ยพอโชว์ได้มันเอาใหญ่เลยเดี๋ยวเขาก็จับไปปาเอาหมดเลย
อยากอยาก ต้องลองดู
ครับเอ้าสามดอกห้าสิบบาทครับอ้าวนี่ครับพี่พี่เลยนะสามดอกเดี๋ยวผมทอนให้บาทนะครับ
เจ้าของร้านใกล้ๆ
นะเดี๋ยวผมทอนให้พี่บาทนะ
ไม่ได้
ยากอยู่ยากอยู่
โตแล้ว
อ่ะ
ฮะ
จับทอนให้พี่หน่อยพี่
ตอนนี้
นะเอาเลยครับร่วมสนุกได้เลย พี่ตั้งใจดีๆเห็นไหม พวกผมโชว์ให้ดูสองรอบเมื่อกี้นะเออ จับไม่ได้แล้ว ไอ้ที่ไม่ได้
โอเคครับทุกคนเดี๋ยว
ยอ
รอดูนะครับ
ให้แกเหล่า พึ่งมันจะดังพึ่งนะคุณพี่นะครับนะแล้วลูกดอกจะเป็นเกมทดสอบฝีมือปาไหมน้องดอกเดียวยี่สิบบาทแล้วถ้าปาแล้วมันไม่ปักอย่างนั้นแย่ตุ๊กตากันตัว ใหญ่ใหญ่อย่างเงี้ย ได้เลยครับหนึ่งตัวเออนะครับทุกคนทุกท่านเลยที่มายืนอยู่หน้าร้านของเราวันนี้อยากให้มาร่วมกันครับเพราะว่าเกมปาลูกดอกร้านนี้เป็นเกมทดสอบฝีมือนะครับถ้าเข้ามายืนปาตรงนี้ผู้ชาย ดูได้แหม่ยี่สิบบาทเป็นไรไป ครับ จ้า เชิญเลยครับ
โอเคครับทุกคน
ไม่ได้นะครับถ้าไม่โดน
เดี๋ยวเราลอง
ลองดูได้เล่นกันได้
เดี๋ยวเราลองเลย
วันวันนี้ของเราแล้วครับนะร่วมสนุกกันได้ครับกับร้านเราร้านเกมปาโฟม
เท่าไหร่สามดอกห้าสิบ
นะ เชิญเลยครับปาออกมาครับ ปาให้มันไม่ปัก เชิญเลยครับทุกคนทุกท่านนะ
ลองดู ลองดู
ก่อน
ลองเลย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ครับเอาให้สำเร็จนะเอาให้
เสีย
เอออย่างนั้นแหละถูกต้องพี่ครับ ไว้โอ้ไม่ได้เพื่อน
โอ้ โคตรไกลเลย
สองครับสองตัวสองดอก มาได้เลยมาได้เลยเหยียบเส้นมาพี่เหยียบเส้นเหยียบเส้นเออเหยียบเส้นถ้าผู้หญิงให้ยืนชิดเข้ามา
เหยียบเส้น
เอาไหมครับ สามดอกห้าสิบบาทเดี๋ยวผมตอนให้นะครับเป็นแบงค์พัน มาเลยครับนะเดินเดินเดิน
เส้นตรงนี้เนาะ
เดิน แอบไปไป
เส้นตรงนี้เนาะ
เอาเชิญเลยครับมาเลยครับนะ
โอเคเนาะ
เมื่อกี้แบงค์พันเดี๋ยวตอนให้นะครับนะ ปาให้มันไม่ปักครับปาให้ลูกดอกมันเจอโฟม ถ้าโดนมันอย่างนี้ไม่ได้ถือว่าฟาวนะ ให้ลูกดอกมันไปเชิงโฟมก่อน ปึ๊บพี่พี่นิดเดียวเกือบหยอดลงมาแล้วเมื่อกี้ อ้ายพี่มือเบามากเลยนะผมว่า
มือเบา
พี่เป็นคนมือเบานะครับนะ เออ พี่เป็นคนมือเบาถ้าจะจ้างไปปอกไหลองพ่อจากสงครามพี่เป็นคนมือเบาอย่างเงี้ยเอาไปไม่ใช่ผมแกล้งยอนะครับนะเออ ผมว่าผมน่าจะเสียตุ๊กตาพี่แล้วเฮ้ยพี่ก็มีวายติดดูดินะ
เราก็ได้ใช่ไหม
นิดเดียวรวมแล้วเนี่ยครับเนี่ยแล้วเนี่ยดูนี่พี่ยืนหลังเส้นสีน้ำเงินไม่ลองผมว่าแล้วเสียตุ๊กตาแล้วเลยแบบอ่ะเอาไปเลยเอาไปเลยวัดกันที่ฝีมือครับเป็นเกมทดสอบฝีมือนะ
ขออีก ขออีกร้อยหนึ่งแถมไหม
เอาเอาลูกดอกไปครับ
แถมไหม
มาได้มาได้นะครับนะหนึ่งดอกขายยี่สิบบาทครับปาไม่ปักดอกแจกของรางวัลตุ๊กตาหนึ่งตัวนะครับเอาเลยครับเชิญพี่ ไอ้หนึ่งตัวโอเคคนที่เลยครับเอาเลยครับเชิญพี่ ไอ้หนึ่งตัว โอ้ เคคุณพี่เลือกเลยแล้วแต่จะเลือก นะเดี๋ยวค่อยเลือกทีเดียวเลยก็ได้นะครับนะ
ยี่สิบสามดอกห้าสิบดอกละตัวตัวละดอก หนึ่งดอกได้หนึ่งตัว
เอาสักตัวเดียวก็พอนะหนึ่งตัวครับคุณพี่ได้เลยครับนะ
เลือกเหรอเลือกเหรอ
เออ ขอคุณพี่เลือกเลยครับได้หนึ่งตัวผมว่าแล้วผมได้จะเสียตุ๊กตาคุณพี่เพราะพี่เป็นคนสวย
อะไรแมวแมวเหรอ
นะเชิญเชิญเชิญทุกคนทุกท่านนะครับนะ
ยี่สิบสามดอกห้าสิบ
เอาตัวอะไรครับ แมวเหรอ ไม้สอยเหรอ ครับเดี๋ยวผมไปเอาให้เอาลูกดอกอยู่นี่นะคุณพี่เลือกเป็นแมวนะครับได้ได้เลยแป๊บเดียวรอนะครับ
ตามนั้นครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นร้านอื่นก่อนเพราะว่า <laughs> โอ้
ไม่ยาก
ไม่ยาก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  ไปเรื่อยเนาะ
ครับจับจุดได้มันได้แน่นอน
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปลุยร้านอื่นต่อ ร้านนี้ก็หมดไปร้อยห้าสิบบาทนะ ถือให้เราเยอะ
ลูกละตัว
โอ้
คนที่นะครับได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวนะครับพี่ก็เล่นมองไปมองมา
มาดูว่าปีนี้จะได้กี่ตัว
อย่างนั้นล่วงลงมา ขอบคุณพี่รับไปเลย
เรียบร้อยค่ะ รับบัตรจับเบอร์เลยจ้า
ไป ไปเล่นร้านอื่น <laughs> เมื่อกี้ไปหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวนี้ร้านที่สอง
ลูกเดียวยี่สิบ
ลองดู
โฟมได้ตุ๊กตาตัวใหญ่
เอามาสี่สิบ
ลูกเดียวด้วยตัวใหญ่เลือกได้
ร้านนี้ก็ เกือบสามเมตรร้านนี้ก็ไกลเหมือนกัน
ลูกตัว
บอกมาดู
ไม่ปักโฟมได้
ปาไปเลยปาไปเลย
ร้านนี้ก็ไกลเหมือนกันนะ
สอง
ปาไม่ปักโฟมไม่ปักโฟมไม่ปักโฟมสอนหน่อยพี่เต้สอนหน่อย
สองตัว ให้ลูกดอกมันบิดเอาข้างเข้า สอง
ปาไม่ปัก ปักปาให้มันปอปัก โอ้เบาพูดฟังเอง
โอ้โห
สบาย
สบายเลย
ระยะไกลมากครับทุกคนระยะไกลมาก
ต้องได้สักตัวเอาไปสี่แล้ว
เดี๋ยวลอง ลองเล่นสักห้าสิบบาทดูก่อนถ้าไม่ได้ก็ไปร้านอื่น ระยะมันสามเมตร
ให้มันชนแรงให้มันได้
ไปเออแล้วโยน
เอาใหม่ให้สูงใหม่ บ้าไม่ปักโฟมได้นะครับลูกละตัว
โยนไปแรง
บิดหางออก
เออ
ตัวเอาไปสี่
เฮ้นี่แหละ
รู้แล้วรู้แล้วทำไมถึงไม่ได้
ปาบอ
บิดเข้ามาแล้วพอเราปาปุ๊บเราเออ
ปาแรงๆปาแรง
เอ้ย
หนึ่งตัวโอ้โห ออกอีกแล้ว โอ้โห
พอได้ตัวหนึ่งตัว
ได้แล้ว
ต้องร้าน
แม่ตัวนี้อ่ะตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุด
เลือกเขาให้เลือก
เออนี่กำลังฮิต
ลูกละตัวนะ
ปลาไม่ปัก เออ ปลาไม่ปักโฟมไม่ปักโฟม
ไม่ปักปลาไม่ปัก
โอ้โห
เอาตัวไหนเลือกเลยลูก
เอาอะไรครับเลือกเอา
สองสาม
ปลาไม่ปัก
เก้าร้อยห้าสิบ
ปลาให้มันไม่ปัก เอาอะไร
ข้างในเลยลูกข้างในเลยลูกเอาตัวไหนครับเลือกเลยหนึ่งตัว
เอามันมีสองเขียวนะเลือกเอานะ
อันนั้นแหละลูกละตัวน้องกระชีแล้ว
เขียวเข้มเขียวเอาเอาตัวนี้อ่ะโอเค
ลูกเดียวยี่สิบบาทไม่ปักนะลูกฮึบ
เอา
เดี๋ยวดูชัดๆเวลาเรามาเราต้องเก่งเลยครับลูกละตัวให้ลูกดอกมัน
ออกอีกแล้ ว โอ้ โห
แค่นี้ได้ เพราะว่าลูกดอกอันนี้หัว
โอ้โห
อ้าวโหทำไมน้องไม่เอาตัวเล็กๆกันลูก
โอ้โหเอาไปเอาไปเอาไปอ่ะหนู
ไม่ ไปอ่ะ ลูกละตัวทางโน้น
ฮะ
ทางโน้น
เอาเอาทางนี้เหรอเอาเอา
ไม่ใช่ทางนี้
เอาโอ้ยโอ้ยดึงตัว
ลูกละตัว
แหม ได้แล้วครับ
ลูกละตัวนะครับยี่สิบ
ปลาไม่ปัก
หมุนเข้า
ได้อีกแล้วออกอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่เพราะว่าหัวหักเนี่ยเกมนี้มันยากเพราะตรงนี้แหละพี่ถ้าเราปาตรงปั๊บยังไงก็ติดแต่ถ้าเราหมุนนิดนึง
โอ้โหหมดห้าสิบได้แล้ว พัดแจกพัดแจกพัดแจก
หนึ่งตัว สองตัว
อ่ะ
สาบานน้ำเลี้ยงพี่โฟมแล้วจะลอยออก
สามดอกห้าสิบสามดอกห้าสิบ
เอาให้ใหม่ให้ใหม่ให้ใหม่ลูกเดียวยี่สิบบาทนะคะสามห้าสิบบาท
ปลาปลาปักดู
หรือว่าเราจะวนสักสามรอบแล้วก็ปล่อยเออ
ปลาปัก
ไหนก็ได้
ปักดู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 ปลาไม่ให้ปัก
ลูกละตัวนะครับเดี๋ยวก็เสือไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้
ให้ลองหน่อยดิ
ลูกละตัวนี่เดี๋ยวพี่สอนให้สูตรหลักสูตรคนเมื่อกี้สอนไปเยอะมากเลย
ลองปลาไม่ปักเมื่อกี้ก็ได้ไปสองตัวซ้อนเลย
ใช่ไหมก่อน
โอ้โหไม่อยากให้ลองบ่อยก็เพราะอย่างนี้แหละครับ
แล้วเวลาป่าเราดันไปข้างหน้าเลย
ปลาไม่ปัก
เป็นตรงนี้เนาะ
แต่อย่างแรกเลยทำยังไงก็ได้ให้มันโดนโฟมก่อนได้ไหม
แรงๆไม่ปัก
โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่นี่
จับเส้นได้
ปลาไม่ปัก
ดันแรงๆเออแค่นี้บิดเข้าไป
ปลา
เลยพี่โฟม
ไม่ปักไม่ปัก
ลูก
ปลาไม่ปัก เอาตูดปลา
ลูกกับแว่นมาไว้อะ
เอาตูดปลา
ลูกเดียวยี่สิบบาทนะคะดอกหนึ่งได้ตัวใหญ่
สอนใหม่สอนใหม่
ตัวข้างล่างได้หมด ลูกละตัวนะครับ
รอตัวครับ
ดอกเดียวยี่สิบสามดอกห้าสิบบาทเลือกได้ทั้งร้านเลยครับ
เฮ้ยไม่ปักหนึ่งดอกได้หนึ่งตัว
หนึ่งดอกได้ตัวใหญ่นะคะพี่จ๋า
ไม่ปักสองดอก พี่ถือดิเดี๋ยวผมสอนนะ
เราจะใช้ตรงไหนปลาก็ได้
ทำตามพี่งอข้อมือ
ให้ลูกดอกมันโดนโฟมปั๊บ
งอข้อมือแล้วพี่งอแขนด้วยอย่าไปงอข้อมืออย่างเดียวงอแขนด้วย
ได้ตัวหนึ่ง สองตัว
เอาทำตามนี่งอข้อมืองอแขนด้วยเออแล้วโยน
สามตัวเห็นไหมไม่ทุกอย่าง คือเวลาแม่ค้าปลาต้องสังเกตดีๆพี่เขาหยอดเยอะไม่ได้สอดเยอะเดี๋ยว
เอ อนั่นแหละนั่นแหละอย่างนี้เลือกเลยหนึ่งตัว
หนึ่งดอกได้ตัวใหญ่
ปาแบบนี้นะครับ
สามดอกสามตัวใหญ่เอาไปสี่
ไม่แถมเหรอ
โอ้โหเสียไปสี่เลย
แถมไหมแถมไหม
ลูกละตัวนะครับ
ฮะ
แถมไหม
สามดอกห้าสิบบาทนะครับสามดอกห้าสิบ
เอาไปไปไป ห้าสิบปอ
สามดอกห้าสิบ
ดอกละตัวปลาไม่ปักโฟมครับไม่ปักเอากี่บาทครับคุณพี่
ลงอยู่ เฮ้ยใครไอ้บอก วันละสองตัวพอแล้วเราอ่ะ
ไม่ปักได้ สามดอกห้าสิบดอกเดียวยี่สิบ
สอนเยอะเราอ่ะสอนเยอะ
ดอกละตัว
ลูกละตัวนะครับไม่ปักโฟมได้ตัวใหญ่สองโฟม
ดอกละตัว ดอกเดียวยี่สิบสามดอกห้าสิบ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็ง่ายนิดนึงตัวเอง
เอ๊ะ ให้ลองก่อนให้ลอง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 ฟรีลองฟรี
ไม่ต้องไปเล็งอย่างนี้ โชว์แบบ เอามาเห็นไหม
ร้อง
แบบชิวๆใจเย็นๆเอาปีที่แล้วเขาได้ไปแล้ว
ปาไม่ปัก เบาเบาเบาไป
ลูกแบบ
รอไปหน่อยนะ
เออเออเดี๋ยวพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกละตัว
ดอกละตัว แหมดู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 
บีบให้สุดพอหนูมาแล้วลูก
แค่นี้ได้แล้ว
เอาเบาเห็นไหมแม่ค้าครับ
เอาหนึ่งตัวหนึ่งตัว
โอ้โห
แค่นี้ได้แล้ว
เอาเบาเห็นไหมแม่ค้าครับ
เอา หนึ่งตัวหนึ่งตัว
โอ้โห
เฮ้ยออกอีกแล้ว
เอาถูใหม่ดิถูใหม่ดิสอนใหม่ดิ
เท่าไหร่ สามดอกห้าสิบ
ยาวกว่าแม่ค้า
อันนี้หกสิบเอาให้อีกดอกหนึ่งเลย
ลูกไป บีบให้สุด
โอเคครับ
ดันแรงๆแรงๆไม่หมุนข้อมือบีบให้สุดอ้าวโอ้โหกระบาดข้อมือ
เฮ้ยได้แล้ว ได้แล้วเอาตัวที่สองยังไม่สิ้นเลยครับ
เฮ้ย
ตามเลยโอเค
ลูกละตัวลูกละตัว
ตามเลย
แชมป์อยู่คนนี้แหม
โอ้โหเอาเลือกเลยหนึ่งตัว
ตัวจ้า
เลือกเอา
ลูกละตัว
เชื่อไหม
ได้แล้วครับเอาอะไรครับ
สามดอกห้าสิบ
เอาอะไรครับเลือกให้ดีให้ดี
ตัวดอกละ
อะไร
ไม่ปัก
สิบสามดอกห้าสิบบาท
เอา
เลือกง่ายๆแน่
เอา
ๆลูกเดียวได้ตัว เดี๋ยวให้พี่เลือกก่อนเอาตัวไหน
เอาตัวนี้เหรอ เอานี้นะ
นี่นะ
เอาตัวไหนแล้วแต่พี่ชอบพี่ชอบตัวไหน
เอา เอาเปล่า
เอา
เฮ้ย
โอเคครับโอ้โห ออกแล้ว
ไป
หนึ่งตัวจ้า
เฮ้ย ยังมีอีกตัวหนึ่งยังมีอีกตัวหนึ่ง
ลูกละตัว
เออตัวนี้สีสวยมาก
ยืนระยะห่างกันหน่อย
แชร์จ้า มาด้วยกันดอกละตัวจ้า แชร์จ้า ปลาก็เสียบ แต่ให้มันไม่เสียบ สบายครับ เบามากแล้วก็ดันถ้าเราไปปลาย้อยเลยปลาย้อยแล้วกันเลยก็ไม่เสียบแล้วนิดเดียวมันก็ปักแล้วแต่ไม่ปักให้มันหมดไม่โตแต่ผู้หญิง
ร้านปลาอะไรเยอะมากไม่รู้ว่ากี่ร้าน น้องๆก็บอกว่าประมาณสี่ห้าหกร้านนะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นที่แบบคนเยอะๆก่อน นะ ร้านไหนคนไม่ค่อยเยอะพี่ชินยังไม่เล่นนะครับ
ตามบัตรเลย
เข้าใจสงสารเขา
นั่นแหละ พร้อม หมายเลขแรก สองหลักหมายเลขแรกสองหลักตามบัตรตามเบอร์เลยครับหมายเลขแรกนะเอาเดินทางแล้ว หมายเลขแรกสิบห้า ห้า ห้า สิบห้ามีไหม
ไปไหนแล้วล่ะน้อง
หมายเลขสิบแต่เลขแต่สองหลักยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดก็มาดิครับ
นะ เดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดมามา ไปแต่เรื่องต่อที่หมายเลขต่อไปขยับไปยี่นี่ขึ้นมา
จะอยู่โซนไหน
สองหลักสามสิบ
มีร้านหนึ่งอยู่ตรงนี้กับอีกสองร้านอยู่ด้านโน้น
สามสิบไปรับมาเลยนะสามสิบ
ตรงไหนตรงไหนตรงนี้ใกล้กว่าไหม
ซอย ซอยตรงนี้ครับ
สามสิบ
ตรงนี้ใกล้กว่าเนาะ
สามสิบ
ลุยครับลุยต่อ
จุดต่อไปต่อเรื่องต่อที่หมายเลขต่อไป
เอาเท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่กี่ดอก
ตัวใหญ่ดอกละสี่สิบสามดอกร้อย
เอาสามดอก
สามดอกร้อยนะ
สามดอกร้อยเหรอ
ใช่ครับตัวใหญ่ถ้าตัวเล็กดอกละยี่สิบสามดอกห้าสิบ
อ๋อ
พี่ชายตัวไหน
สามดอกร้อย
โอเค มาได้เลย ได้ไหมพี่ชาย
ไปขีดเส้นใหม่ให้
ให้ลูกดอกเริ่มตั้งแล้วถ้าลูกดอกตั้งได้เลย
นี่เนาะ เดี๋ยวดูวิธีปากัน ดูวิธีปากัน
เรียนแน่เลยเนี่ยดูแล้วเนี่ย
นะ
เก่งแน่เลยพี่ถ่ายคลิปด้วย
ไม่เก่งไม่เก่ง
ฮะ โอ้ย
เว้ย
แบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะต้องเอาให้มันโดนโฟมด้วย ปาได้เลยพี่
อุ้ย เฮ้ย
แล้วเกือบแล้วโอ้จะเล่นผมแล้วเนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไอ้ หมดเลยสะบัดข้อมือแรง
ใช่ไหม
ๆแรงมันสูง ปักได้ไงวะเนี่ยเอาไม่ปัก แค่นี้เลย อ้าว
ไป เดี๋ยวเราไป ปาโป่งต่อปาโป่งต่อ
เชิญครับ
มารอบแรกไม่เห็นเส้นสีเขียวเออ
ดูว่าด้านใน
ตัวเลยให้ตัวใหญ่
เท่ากันเลย แต่ร้านนี้มันมันแพงอ่ะสามดอกร้อย
แจกตัวใหญ่แจกทางร้านต่อไป หมายเลขสี่
หรือไม่เกี่ยว
หมายเลขสี่
ไม่เกี่ยวตรงไหนก็ได้
เชิญนั่งได้เลยนะคะคุณพี่นะด้านหน้าเดินตรงเข้ามานั่งก่อนได้ หมายเลขได้นะคะแจกตัวใหญ่ แจกตัวใหญ่ไปกันต่อดูให้ดีนะจ๊ะ หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขเบอร์ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ายี่สิบห้า เชิญนั่งนะแจกตัวใหญ่แจกทางร้านนะคะ แจกทางร้านแจกตัวใหญ่ไปกันต่อดูให้ดีนะจ๊ะไป
ทิ้งกล้องไว้ก่อนก็ได้ทิ้งกล้องไว้ก่อน โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยว กองทัพเราต้องเดินด้วยท้องนะก็เดี๋ยวต้องเติมพลังก่อนก่อนที่จะไปลุยงานนะครับ อืมวันนี้ ต้องบอกว่าคนเยอะมากเกินเกินคาดนะครับปีที่แล้วที่พี่ชินมาคนยังไม่เยอะขนาดนี้นะแต่ว่าพี่มาปีนี้แบบโอ้เยอะเยอะเยอะจริงเยอะจริง อันนี้ยอมรับเลยว่าเยอะจริงนะ โอเคครับทุกคนหลังจากนั้นพี่ชินก็ได้เดินทางเอาตุ๊กตาไปเก็บก่อนนะครับ ที่รถยนต์นะครับแล้วก็กลับมาเล่นใหม่นะครับหลังจากที่เติมพลังงาน ก็พักกินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะ ก็ถือตุ๊กตาหนักนะก็เลยเอาไปเก็บก่อนนะแล้วก็มาลุยกันต่อครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ร้านต่อไปน่าจะเป็นร้านที่สามครับเสียดายที่พี่ชินไม่ได้ถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับร้านปาโฟมไม่ปักนะ โอเค นี่เห็นไหม <laughs> สาวๆ ลูกสาวลูกสาวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยครับสาวอุดรมีแต่น่ารัก โอเค
นะ
เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ ร้านปลาโป่งเยอะมากนะ